สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนนะครับพูดคุยแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับวงการ k-pop ให้กับทุกคนฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดราม่าหรือว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเราก็จะนำมาเล่านำมาพูดคุยกับทุกคนในนี้นะครับเรื่องนี้นะครับที่เราจะนำมาเล่าทุกคนฟังในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับการเปิดตัวสมาชิกคนสุดท้ายนะครับจากวง IVE นะครับที่ทาง Starship เนี่ยจะได้มีการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะครับในรอบ ห้า ปีเลยโดยสมาชิกแต่ละคนนะครับเราก็ได้มีการแนะนำตัวไปในคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วนะครับยังไงก็กลับไปย้อนดูในช่องอมกของเราได้นะครับและสมาชิกคนต่อไปนะครับก็จะเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของวงนะครับที่จะถูกเปิดตัวมานั่นก็คือลีซอนะครับ ลีซอเนี่ยเป็นมักเน่ของวงนะครับหลายๆคนเนี่ยจากที่เปิดตัวมาก็จะมีช่วงอายุนะครับที่เหมาะสมกับการเป็นมักเน่ออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคนสุดท้ายที่ปล่อยมาเนี่ยเนี่ยคือมักเน่ตัวจริงนะครับตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าลิสเนี่ยจะเป็นมักเน่ของวงนะครับแต่ไม่นะครับทุกคนน้องเล็กของวงได้เปิดตัวออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือลีซอนั่นเองนะครับ member คนสุดท้ายที่ทาง Starship เนี่ยได้มีการเปิดตัวมาลีซอนะครับเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่สอง ปี สองพันเจ็ด นะครับถือว่าเด็กมากๆเลยนะครับทุกคนในส่วนของตำแหน่งของลีซอในวง IVE นะครับลีซอก็จะได้รับตำแหน่งเป็น vocal นะครับหลังจากที่สมาชิกคนสุดท้ายอย่างลีซอนะครับได้มีการเปิดตัวมาเนี่ยหลายๆคนที่กำลังติดตามวง IVE อยู่เนี่ยก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นนะครับว่าสมาชิกแต่ละคนในวงนี้เนี่ยค่อนข้างมีหน้าตาที่สวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากนะครับเป็นความสวยของสมาชิกในวงที่ไม่ซ้ำรูปแบบกันเลยไม่ว่าจะเป็นยูจิน วอนยองนะครับกาอึนหรือว่าลิซรวมไปถึงคนอื่นๆนะครับก็มีความสวยที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากและแต่ละคนนะครับก็ค่อนข้างมีความโดดเด่นเฉพาะตัวที่ทำให้แฟนคลับหรือว่าแฟนเพลงเนี่ยจดจำสมาชิกแต่ละคนได้ง่ายมากเลยนะครับถือได้ว่าเป็นวงที่น่าติดตามมากๆเพราะว่ารูปแบบคอนเซปต์ที่ปล่อยมาของสมาชิกทั้ง หก คนเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง รูปนะครับที่ให้ความรู้สึกแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นรูปภาพขาวดำที่จะให้ความรู้สึกว่ามีความสวยมีความแบบน่าค้นหานะครับรวมไปถึงอีกรูปหนึ่งเนี่ยที่จะมีความ fierce ขึ้นมาหน่อยนะครับถือได้ว่าเป็นรูปคอนเซปต์ที่ค่อนข้างให้ความแตกต่างแล้วก็บ่งบอกให้เห็นว่าสมาชิกของวง IVE เนี่ยมีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนสวิตช์คอนเซปต์เนี่ยได้ หลากหลายมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็ยังลุ้นกันอยู่ว่าคอนเซปต์ของวงนะครับจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าด้านความสวยของสมาชิกในวงเนี่ยถือว่าปังกันทุกคนเลยนะครับ ยังไงนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของวงนี้หรือว่าเตรียมตัวที่จะเป็นติ่งของวงนี้อยู่เนี่ยก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับว่าเตรียมตัวปักเมนเป็นใครกันบ้างนะครับ แล้วก็อยากให้วงนี้เนี่ยมีคอนเซปต์ไปในทิศทางไหน เราว่านะครับวง IVE เนี่ยถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่น่าติดตามมากเลยนะครับ แล้วก็น่าจับตามองมากๆ เพราะด้วยตัวสมาชิกเองที่มาจาก IZ*ONE นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวอนยองแล้วก็ยูจินนะครับ รวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆนะครับ ที่เปิดตัวมาเนี่ยถือได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เรามาติดตามลุ้นกับวงนี้ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ ว่าคอนเซปต์จะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจะมีการเดบิวต์วันไหนนะครับ ยังไงก็ใครที่เป็นแฟนคลับวงนี้ก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ OMK Podcast ด้วยนะครับ หากมีการอัปเดตข่าวคราวของวง IVE เมื่อไหร่เนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ